สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทย456ค่ะ รอบนี้มานำเสนอแนวทางของยอดมหาลอยค่ะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะคะ เด่นหน้าปกยอดมหาลอยงวดนี้ค่ะ เด่นที่ 358 ค่ะ ดูงวดที่แล้วเขาก็หลุดนะ งวดที่แล้วเขาก็หลุด 239 ไม่มานะคะ มาดูแนวทางของเขาย้อนหลังก่อน แอดว่างวดนี้ ออก 041ไหมคะ ออก 041 งวดนี้ถ้าเขาหลุดอีก แอดจะปล่อยแล้วนะคะแอดจะปล่อยแล้วยอดมหาลอยถือว่าถ้าเขา ตัวเด่นเขาหลุดบ่อยแอดก็ไม่เอาไว้หรอก รอดูงวดนี้ว่าเขาจะหลุดอีกไหม358 2งวดแล้วนะ ถ้างวดนี้เขาหลุดก็เรียบร้อยเลย3งวดจบ แล้วก็หาหนังสือเล่มใหม่มาแทน ประมาณนี้หน้าปกเขา กลับไปเลยดูข้อมูลข้างในกัน ข้างในค่ะสีสันสวยงามเหมือนเดิมคู่เดียว3 4ค่ะ3 4ตัวเดียว7 3 4ค่ะ2ตัว0 4 1 4 2 4 3 7 5 4ค่ะ งวดที่แล้ว47ถ้าให้46นี่ก็จะแจ่มมากเลย ฝั่งนี้ค่ะ ฝ้ายดอยปุยให้3กับ5นะคะคู่เดียว29ค่ะ729ชุดพิเศษแจ็คพอต3ค่ะ783ตรงนี้ก็001ค่ะ โอ้งวดที่แล้วตรงนี้เข้าด้วย คู่เงิน12ชุด เข้าวนด้วยนะ41โอ้ยเกือบได้บนได้ล่าง12ชุด ตรงนี้47ไม่ใช่46ประมาณนี้เลยค่ะ งวดนี้ อาจารย์ศักดิ์สิริค่ะงวดนี้ ชุดเด่น256ค่ะตัวเดียว6นะคะ0 6 7 6 8 6 9 6ค่ะ3ตัว196 376 486ค่ะ ท้าย2ตัวเด่น0 2 7ตัวเดียว0นะคะ1 0 4 0 5 0 8 0ค่ะ ให้ที่3ไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว ยอดมหาลอยค่ะหน้านี้2กับ5นะคะ2ค่ะ2 3 2 4 2 9 5 3 5 4 5 9ค่ะ8 5 3 7 2 3ค่ะ ท้าย2ตัว5กับ8ให้ที่5นะคะ มี50 51 56 80 81 86ค่ะ งวดที่แล้วค่ะไม่เข้า โอ้ยแอดง่วงนอนแล้ว หน้านี้ค่ะ หน้านี้เด่น ชี้ชัด3เม็ดเดียวมี53 753นะคะ ท้าย2ตัว2ค่ะ20 21 25 28 20 25 28ตรงนี้เขาเน้นให้เลย ดูงวดที่แล้ว งวดที่แล้วค่ะ ให้43ไม่เข้านะคะ อ๋อ46เข้า จับคู่ให้เข้าอยู่46ล่างด้วย ล่างเข้านะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ จบแล้วมีไม่กี่แผ่นหรอกโดยสีประจักษ์ให้0นะคะ10 810ค่ะอาจารย์ชาว59เม็ดเดียวค่ะ259 759ให้5อาจารย์ชาวงวดที่แล้วก็ให้5 9 6ไม่ใกล้เลย210 3ตัวก็ไม่เข้า ท้ายปกเลยค่ะ งวดนี้ของยอดมหาลอย สีสันสวยงามอาจารย์ดวงพินิจค่ะ เด่น 01469 ชุดเด่น 016 จารย์หนูตะวัน คู่เดียว 20 320 720 4937 ค่ะ จับคู่ได้ 43 47 93 97 จ้ะ ติด 14 มาด้วยนะ เหมือนแอดเลยให้ 14 ออก 41 ประมาณนี้เลยค่ะงวดที่แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ